ต้องเอาไปยกออกนิดหนึ่งนะ
กุมารดำ อ่ะมาชมคู่นี้กันครับคู่เอกของรายการ
คู่นี้ครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สนุกและก็ดุเดือดครับเพลงนำรายการศึกส.สมหมายวันนี้นะครับลมทะเลศิษย์ซ้ออึ่งพบกับทางด้านชนะเพชร 91 รุ่งโรจน์ กางเกงแดงครับลมทะเลหรือนายจักริดฤทธิรัตน์ครับอายุ 20 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับค่าตัว 55,000 บาท ส่วนทางด้านชนะเพชรครับหรือนายอภินันท์วันชูชัย ปีนี้อายุ 24 ปีจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่าตัว 40,000 บาทครับ
ครับ
กรรมการสมาจันทคล้อยเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
นี่ครับพ่อบ้านของส.สมหมายศิษย์ซ้ออึ่งครับคุณสนทรอู่ทองครับ
ครับ สองสมัยก็มีพ่อบ้านแต่ผมยังไม่มีแม่บ้านนะฮะ ช่วยหาแม่บ้านให้ผมสักคนนะครับ
เอาเลยครับ แหมวัยรุ่นอย่างเราหาเมื่อไหร่ก็ได้
อ้าวก็ว่ากันไปครับ
<laughs> มาชมกันต่อครับยกที่3
สตาร์ทกันยก3ครับคู่เอกนำรายการ
ครับผมก็2ยกแรกครับโอ้โหลมทะเล ลมแรงจริงๆนะ
ครับ
ลมเย็นด้วยได้เปรียบ 2-1 ได้ใหญ่ด้วย
ได้ใหญ่ครับ ได้หน้าเสือ เดี๋ยวดูครับ ลมทะเลปล้ำตีเข่าขวา ชนะเพชรดีมวยเตะขาต่อยหมัดนะลมทะเลนี่ต้องถือว่าครบเครื่องอีกหนึ่งคน
ครับ
เดี๋ยวสรุปผลการแข่งขันนะครับในคู่อื่นๆในศึกส.สมหมายก่อนที่คู่นี้จะดุและก็เดือด
ครับ
คู่แรกครับก้องธรณีลูกวังขี้เหล็กครับชนะคะแนนแลมบ้องรีซอร์การค้าคู่ที่2ครับก้องชัยอจิระติวเตอร์กับนิธิเดชสอมิยูนอนไม่มีการตัดสิน
ครับ
นะครับเพราะว่าในยกที่4เนี่ยกรรมการยุติการชกแล้วก็ไล่ทางด้านก้องชัยอจิระติวเตอร์ลงไปในยกที่ 4 น้องเบนซ์สอสีทองครับชนะคะแนนเรือหลวงนาวีอันดามันนะครับเพชรภูสางธนศักดิ์ขนส่งชนะคะแนนวิษณุพรสจต้อย8ริ้วลุงรัตน์วัดฮอลลีวูดครับหรือลุงรัตน์นราตีกุลนะครับชนะคะแนนขุมทรัพย์สุวิทย์ยิม
ครับผม
คู่รองครับวิเสปอสุจีบะหมี่เกี๊ยวเอาชนะน็อกเด็ดคีรีสอสมหมายในยกที่2อย่างที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้เอง
ครับส่วนคู่นี้ใครจะชนะต้องติดตามครับยกที่3แล้วครับ
มาครับมาเป็นชุดครับ ชนะเพชรตีเข่า บิดมาเหลี่ยมเสียบเข่าขวาเข้าไปครับลมทะเล แลกกัน ทันกันคู่นี้ยังทันกันอยู่ โอ้โหดูความบึกของชนะเพชรครับพี่แปะเตะซ้าย แม่ชนะเพชรนี่หวดแข้งซ้ายเข้าไปเต็มๆครับ
ครับ
โอ้โห เอา
โอ้จังหวะนี้ ล้มลงไปครับชนะเพชร ยังลุกขึ้นมาได้ เดินเข้าหาต่อครับวันนี้ลมทะเลนี่นิ่งนะ นิ่งสงบเหลือเกิน
ครับ
แต่ก็ยังมี หรือรอจังหวะอะไรอยู่หรือเปล่าหมดยกที่3ครับ
มาเรื่อยๆแล้วครับ ลมทะเลก็ไม่เร่งแต่ชนะเพชรนี่สไตล์เขาต้นๆนี่ขอเร่งไว้ก่อน
ครับผม
แต่วันนี้ต้องบอกว่ามารัดกุมพอสมควรนะรู้ว่าลมทะเลเนี่ย สู้ได้ทุกลูกในก็ได้นอกก็ได้ นะครับอยู่ที่การวางแผนแล้วตอนนี้ สถานการณ์นี่ผ่านไปแล้ว3ยกพี่แป๊ะ
ครับ
ก็ เป็นทางด้านลมทะเลครับได้เปรียบอยู่เล็กน้อยกลับมาเสมอลมทะเลครับพี่ ดูแล้วชนะเพชรสู้ได้ครับ
ครับ
แฟนมวยนี่มองอนาคตกันเลยครับ
ต้องมาดูครับยังเหลืออีก2ยกครับ แม่พี่เลี้ยงก็บอกชูนิ้วว่าขออีกยกเดียวขออีกยกเดียว คุณตุ้ยสายใต้ครับ
คุณพิพัฒน์แสงพลอยเป็นโปรโมเตอร์อยู่ที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ทุกวันพฤหัสบดี SMM TV ของเราถ่ายทอดสดนะศึกคุณตุ้ยก็จัดด้วยแล้วก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ครับ สำหรับวันพฤหัสบดีที่4นี้นะครับ ก็เป็น
พรุ่งนี้นั่นเอง
พรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็เป็นหน้าที่ของฮิปปี้สิงห์มณี
ครับโคตรมวยเมืองใต้
โคตรมวยเมืองชายเป็นโปรโมเตอร์
ครับ
จัดประเดิมที่สนามแห่งนี้เป็นนัดแรกครับติดตามกันได้ครับ
ที่เทพประสิทธิ์นะครับ เอาโอ้โหเท
เอาแล้วครับมีเฮแล้วครับอย่างนี้
โอ้เทแล้วมีเฮนะหัวหน้านะ โอ้โห
โอ้ยพยายามเอาคืนเหมือนกันครับลมทะเล
โอ้โห แม่สงสัยช่างภาพผมนี่มันในอารมณ์นะครับไอ้เอาซ้ายเข้าไป
<laughs>
ตีเข้าไปอีกทีหนึ่งครับลมทะเล ชนะเพชรมีโต้มีเถียง เถียงนักนะเดี๋ยวจัดเข่าให้ ลมทะเลบี้ต่อ โอ้โห ดูครับ ชนะเพชรบอกในผมก็เอาครับ ซุกเข้าไปที่ต้นคอลมทะเล ซุกก็ต้องออกนะตีเข่าขวา
<laughs>
เอายังไง วัดกันที่วงใน วัดกันที่วงในแล้วยังไงก็คนละทีแลกกันไปครับ แม่ ต่อเนื่องต่อเนื่องชนะเพชรบิดมาโอ้ยแต่โดนลมทะเลเสียบ
แม่โอ้โหล้มไปอีกแล้วครับทางด้านของลมทะเล
ได้ทีนี่หมุนเทเลยครับ
โอ้ชนะเพชรนี่ตัวเล็กกว่าครับแต่ดูความแข็งแกร่งครับ
<laughs> เอา สู้กันกลางเวทีครับไล่แขนแต่ชนะเพชรตีลมทะเลมีโต้ เอาบิดมายังไงแม่ลูกนี้เกือบเสียหลักครับ
อุ้ยจังหวะนี้ครับแม่ชนะเพชรแทงได้สวยครับ ดักแทงครับ ลมทะเล อ้าวล้มลงไปอีกแล้วครับโอ้โห
เอาแต่คราวนี้ลมทะเลอยู่บนครับพี่แป๊ะครับ
ปลายยกที่4ครับ
จังหวะนี้สู้ในกันบิดมาตีเข่าซ้ายลมทะเล ลมช่วงนี้ต้องมาครับ อากาศมันร้อนตีขวาอีกทีโอ้ชนะเพชรดูครับมาได้ทุกลูกมาได้เรื่อยๆ
ครับ หมดยกที่4ครับโอ้โห มั่นใจทั้งคู่ครับ เกมการชกนี่แม่ต้องบอกครับหมดยก4นี่โอ้โหสถานการณ์ของทางด้าน ลมทะเลนี่ได้เปรียบ ถึง2ช่วงตัวนะ
ครับ
แต่พอเกมการชกจะเริ่มต้นในยกที่5ครับโอ้โหราคาลดมาครับ จาก 2-1 นี่เหลือแค่ 3-2 เท่านั้นครับลมทะเล
ครับ ลงมาเรื่อยๆครับ
ครับแม่ดูแล้วว่าชนะเพชรนี่ผู้อย่างรู้ฟ้าดินเขาบอกไว้แล้วว่า
บอกว่ามาแน่บอกว่าสู้ได้ครับ
นี่ครับดูภาพช้าๆในยกที่4กันครับ โอ้โหพยายามจะคว้า คอเข้ารัดใต้ปีกแล้วตอนนี้ชนะเพชร
โอ้โห นี่ครับมวยตัวเล็กกว่าต้องทำแบบนี้แล้วก็นั่นละเท
นี่แหละครับ
โอ้ รักกันตอนนี้ครับ
ชุดนี้นี่แม่สถานการณ์นี่ทำให้ทางด้านของชนะเพชรได้ใจเลย
ครับ แม่มารักกันตอนท้ายๆ
ครับ สถานการณ์หมด4ยกครับ ลมทะเลมุมแดงครับได้เปรียบอยู่3-2
นี่ครับมายกสุดท้ายแล้วครับ
แถมมีอัดฉีดให้กับลมทะเล2กำปั้นนะครับ 20,000
แม่แต่ชนะเพชรไม่ต้องอาชีพให้ลมทะเลครับลมทะเลบอกไม่ชอบกำปั้น เอาว่ากันแล้วครับใครแน่ใครเจ๋งกว่ากันยกสุดท้ายชิงดำเอาไม่โดนชนะเพชรเตะซ้ายมาสักครู่ แม่ป้องกันตัวครับ
ถือว่าชิงดำมาแล้วครับยกนี้
ชิงทำกันด้วยครับ
เอาละครับดูจังหวะหลักเหลี่ยมใครจะดีกว่า ลมทะเลครับแม่ เอาละครับอ้าวล้มลงไปครับชนะเพชร
เอาเตะซ้ายโอ้ชนะเพชรที่เข้าไปทำครับ ไม่กลัวแล้วครับชนะเพชรปักหลักอยู่กำลังขยับเข้าไปสืบเท้าเข้าไปจับในโอ้โหจนลมทะเลนี่เข่าสวนมา
ครับอุ้ยดูจังหวะนี้แม่ โอ้โหตีไม่ยั้งครับตีไม่ยั้งไม่หยุดเลยครับตอนนี้ทั้งคู่ เริ่มประคองเกมแล้วครับชนะเพชร รู้ว่าทำได้ครับแล้วออกมาคุมเกมเลยครับส่วนลมทะเลนี่ ก็ต้องเอาคืนแหละนะ
ครับ
ก็ดูครับโอ้ยเข้าเหมือนกันครับมีเฮเหมือนกัน ผ่านไม่ผ่าน ต้องดู
รัดลูกนี้แม่ดูครับรัดเอวเลย จังหวะของชนะเพชรครับมั่นใจแล้วลมทะเลต้องเดินแล้วครับ
เอามีเข้าเหมือนกันแต่มีโต้ครับ
โอ้ยคนละทีเอา ผ่านไม่ผ่านลมทะเลเตะซ้าย หาช่องทางทำอยู่ครับแม่วินาทีกดดัน เตะซ้ายทีหนึ่งยังบังเอาไว้ แม่บงมือหย่อยๆแล้วครับทีมงาน ด้านล่างนะครับ
ครับของชนะเพชรนั่นแหละครับ
บอกทีมเนี่ยบังเอาเตะซ้ายโอ้โหชนะเพชร
แม่
มั่นใจเข้าไปใหญ่เลยครับแบบนี้
แต่ก็ยังเดินเรื่อยๆครับลมทะเล ผ่านไม่ผ่านต้องดูครับ มั่นใจแล้วครับลมทะเลก็มองไปที่พี่เลี้ยงครับแม่กล้องแพนมาให้ดูเลยครับ
หมดยกสุดท้ายแล้วครับพี่แป๊ะ
ครับ
วัดใจกรรมการครับ3ท่านพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์แล้วก็นาวากาโทวันชัยผ่องศรี
ครับแม่คุณสุนทรอู่ทองครับขึ้นมาที่มุมแดงส่วนคุณตุ้ยสายใต้ไปที่มุมน้ำเงินเลยครับ
นี่ครับดูจังหวะเททางด้านชนะเพชรลงไป
โอ้ย
เตะไปก็บังเอาครับชนะเพชร ดูภาพช้าๆยกที่ผ่านมา ยกสุดท้ายครับตีเข้าไปชนะเพชรได้ลูกแก้รัดเอวครับ
ครับ
ต้องวัดใจแล้วครับพี่แป๊ะ
ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะคว้าชัยชนะกลับบ้านไปต้องดูครับไปไหน
ไปน้ำเงินครับพี่โอ้กรรมการสมานรวบรวมคะแนนและออกชนะเพชรครับชูให้กับชนะเพชร91รุ่งโรจน์ชนะคะแนนลมทะเลศิษย์ซ้ออึ่งไปครับด้วยคะแนน
ครับผม
49-48 2 เสียงจากกรรมการพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมและกรรมการร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์
ครับผม
ส่วนนาวาอากาศโทวันชัยผ่องศรีให้เสมอกัน 48-48 ครับ
ก็ชนะไปไม่เอกฉันท์ครับ
โอ้นี่
นี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะครับชนะเพชร91รุ่งโรจน์ครับ
ดุยสายใต้ก็ขึ้นคล้องพวงมาลัยให้นะครับ
ครับ ช่วงนี้ครับหมดเวลาหมดแล้วครับเราสองคนครับผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีพร้อมกับทีมงานคู่มันมวยไทยทุกคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ